นายเป็นอะไรไหม นายยังทนไหวไหม
โอ้พระเจ้า กลุ่มนักล่าต้นสนสีแดงของเราถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มนักล่าชั้นนำในเวทีนานาชาติ คาดไม่ถึง เราไร้กำลังต่อกรกับยักษ์จันทราสีเงิน และทำให้มีพี่น้องเสียชีวิตมากมาย ขอบคุณมากที่ช่วย อัศวินพวกนั้นสนใจเกี่ยวกับการตามหายักษ์เท่านั้น พวกเขาไม่สนใจเรา
นายบาดเจ็บสาหัส กลับไปรักษาบาดแผลของนายก่อนเถอะ
ไว้เจอกันทีหลัง กลุ่มนักล่าต้นสนสีแดงติดหนี้นาย หากนายต้องการเราในอนาคต ตอนนั้นแค่มาขอร้อง นายจับยักษ์ได้ไหม
ไม่
การโจมตีของยักษ์ทรราชจันทราสีเงินสามารถทำลายรอยแยกมิติโดยตรง ทันทีที่รอยแยกมิติปรากฏขึ้น มันจะฉีกทะลุทุกการป้องกัน ไม่ว่ามันหนาแค่ไหน ฉันไม่สามารถต้านทานได้ต่อให้ฉันพยายามดีที่สุด
ไม่มีวิธีสู้กับยักษ์เลยเหรอ
ขอฉันคิดหน่อย
นี่ มาดื่มกันเถอะ ต้องมีวิธี ดังนั้นไม่ต้องกังวล
เอาน่า มาดื่มไวน์น้ำดีงูนี่กันเถอะ มันดีสำหรับไตของนาย ร่างกายของฉันอ่อนแอ แต่ไตของฉันไม่ได้อ่อนแอ ทุกคนฟังฉัน ฉันเพิ่งได้ข่าว
ข่าวอะไร
ฮ่าฮ่า คนของนักบุญหญิงอิซิชาฆ่ายักษ์ทรราชสีเงิน
ฮะ จริงเหรอ อะไรนะ
พวกนั้นฆ่ายักษ์ทรราชสีเงินจริงๆหรอ มันไม่คู่ควรแก่การฉลองสำหรับเกาะต้นกล้าสีเขียวของเราหรอ เร็วๆเข้า มาดื่มด้วยกันเถอะ
พูดถึงเรื่องนั้น ใครเป็นคนเอาชนะยักษ์ทรราชสีเงิน ฉันได้ยินว่ามีแค่สี่หรือห้าคนจากกลุ่มนักล่าต้นสนสีแดงห้าสิบคนที่รอดชีวิตกลับมา
เป็นทูอีท ทูอีทแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยหรอ เอาน่า ทุกคนมาดื่มอวยพรให้นักรบคนนี้กัน นี่พวกนาย นายไม่ดื่มอวยพรให้นักบุญหญิงอิซิชาหรอ ตอนนี้นายกำลังหยาบคายกับนักรบของเธอ นายหมายความว่ายังไง
ฮ่าฮ่า พี่ชาย ให้ผมดื่มอวยพรให้
ดีมาก
ยักษ์ทรราชสีเงินถูกจัดการอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนทูอิทไม่ใช่คนไม่เอาไหน
ต้องเป็นนักบุญหญิงอิซิชา
ไม่มีอะไรแบบนี้เคยเกิดขึ้นในตอนที่เธอรับผิดชอบวิหารไพเทนอน
ตอนนี้กลายเป็นนักบุญหญิงที่ต่อสู้ และมันน่าขยะแขยงจริงๆ อิซิชาชนะใจผู้คนทันที เซี่ยเซี่ยน่าจะอยู่ภายใต้แรงกดดันหากไม่สร้างผลลัพธ์บางอย่าง
เจ้า ได้โปรดรีบแก้ปัญหารอยแยกมิติ
นี่ นายให้เวลาฉันหน่อย
เมืองศูนย์กลางบัญชาการ
การฆ่ายักษ์จันทราสีเงินสำเร็จเป็นตัวยับยั้งเผ่าพันธุ์ยักษ์ได้ดีที่สุด ฉันเดาว่าพวกมันคงไม่กล้าเข้าเมืองมนุษย์อย่างง่ายดายและสร้างความโกลาหลในระยะสั้น
เราถูกเรียกมาประชุมอีกครั้ง เพียงเพื่อให้เกียรติแก่ทูอีทหรอ
โมฟาน ฉันรายงานสถานการณ์ที่นี่ตามความเป็นจริงให้กับเทวทูตใหญ่วาเลนไทน์ ฉันหวังว่านายจะเพิ่มความพยายามของนาย
นอกจากนี้ มีอีกสิ่งที่ผมต้องการบอกคุณวันนี้ เรากักขังยักษ์ทรราชดาราสีน้ำเงินไว้ ไม่ต้องเรียกฉันหากมันเป็นยักษ์ทรราชดาราสีน้ำเงิน ฉันไม่อยากเสียเวลาไปกับสิ่งมีชีวิตขี้ประติ๋วพวกนั้น โมฟาน หากนายไม่สามารถจัดการกับยักษ์ทรราชสีเงิน ทำไมนายไม่ช่วยเราจัดการกับยักษ์ดาราสีน้ำเงินล่ะ มันสามารถถือได้ว่าเป็นผลงานเล็กๆน้อยๆใช่ไหม นาย
โมฟาน เรายินดีช่วยไม่ว่าเป็นยักษ์ชนิดไหน เอาล่ะ นั่นดีเลย ให้ข้อมูลทั้งหมดของยักษ์ดาราสีน้ำเงินแก่พวกเขา
ดูเหมือนนายจะได้คุกเข่าที่แท่นบูชาของตระกูลฉันในไม่ช้า แน่นอน ยักษ์ดาราสีน้ำเงินไม่ง่ายที่จะจัดการ ฉันหวังว่านายสามารถกลับมาอย่างปลอดภัย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ